If I say goodbye, that make me a liar, make me a liar.
สำหรับควันหลงจากศึกเจลีกหลังจากที่เจ้าเจนั้นสับเกียร์เร่งสปีดแซงคู่แข่งก่อนจ่ายแอสซิสต์ให้กับมูซาชิซัดประตูนะครับ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลญี่ปุ่นจะว่ายังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเริ่มต้นที่ท่านแรกนะครับ มันยอดเยี่ยมมากคุณเห็นชนาแล้วก็มูซาชิเล่นหรือเปล่า แถมการยิงประตูยังทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ต้องขอยกให้กับความเร็วของชนาแล้วก็มูซาชิ ทุกอย่างมันออกมาสมบูรณ์แบบ ส่วนท่านนี้นะครับบอกว่า หลังจากที่ชนาเร่งสปีดกระชากบอลไปจ่ายแอสซิสต์นั่นจึงทำให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเกิดอาการบาดเจ็บใช่หรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชนาธิปเร่งสปีดจากตำแหน่งของเซนเตอร์แซงคู่ต่อสู้ กระชากบอลมาจ่ายแอสซิสต์ผู้บรรยายถึงกับต้องชมเลย ว่าทั้งสองนั้นเป็นหน่วยจู่โจมที่มีสปีดต้นที่จี๊ดจ๊าด ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ คือผมไม่รู้ว่าเบอร์สิบแปดที่ชื่อชนาธิปนั่นเป็นใคร ก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ คือไม่รู้ว่าเบอร์สิบแปดคือใครงั้นเหรอ ผมว่าอันที่จริงชนาธิปเขาก็มีชื่อเสียงไม่น้อยนะในญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันรู้สึกว่าชนาธิปจะก้าวขึ้นมา อยู่ระดับเดียวกันกับเคซุเกะฮอนดะตอนเล่นที่ญี่ปุ่นแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ส่วนใหญ่วันนี้เราก็เล่นกันได้ดีมากและฉันก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าจังหวะของชนาธิปแล้วก็มูซาชิจะเป็นประตูด้วย คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ฉันขอพรให้กับชนาผู้อ่อนโยน หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมากนะ คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ดูเหมือนว่าชนาจะขอหยุดพักเองและตอนนี้ก็มีอาการเพียงเล็กน้อย ถ้าหากว่าฝืนไปมากกว่านี้อาจจะมีผลกระทบต่อกล้ามเนื้อ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ คือฉันรู้สึกค่อนข้างเป็นกังวลกับอาการบาดเจ็บของชนา แล้วก็รู้สึกกลัวว่ามิชาจะเป็นหวัดด้วย ส่วนแฟนบอลท่านนี้เป็นแฟนบอลของซากันโทสุนะครับ อืม ชนาธิปเล่นดีมาก มันไม่แปลกเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดิวซื้อขายของชนาธิปมันเป็นการเสริมทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินเท่านั้นที่มีความหมาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชนาธิปเร็วมาก <laughs> เป้าหมายของชนาธิปแล้วก็มูซาชิมันเด็ดจริงๆ ส่วนแฟนบอลญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่า นักเตะอย่างกราเบียลฮาเวียแล้วก็ชนาธิปนั้น พวกเขาเป็นนักเตะประเภทที่เล่นบอลแล้วมันดูสนุก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงชนาก็ยังคงเป็นหน่วยจู่โจมที่ดี แม้ว่าจะเป็นวันที่ฝนตกก็ตามเถอะ ส่วนแฟนบอลสาวญี่ปุ่นท่านนี้ก็ได้แซวเจโบแล้วก็ชนาธิปเอาไว้นะครับ ประโยคสนทนาจากภาพเจโบพูดกับตอเลสว่ามาที่ห้องของฉันคืนนี้นะ ชนาตอบกลับไปว่าเขาจะไปกับฉันต่างหาก <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด นะครับ แน่นอนว่ามันไม่มีทางที่จะเร่งสปีดให้ทันชนาธิป แม้ว่าคุณจะออกตัวก่อนก็ตามเถอะ เพราะว่าคุณช้ากว่าเขาอยู่ร้อยวินาที คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ มิชาเป็นโค้ชที่ดีมากหากว่ามองในหลายๆแง่มุม จะเห็นได้ว่าทั้งหมดนั้นมันยอดเยี่ยมมาก ผมคิดว่าซัปโปโรเลือกโค้ชได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งมันเหมือนกับถูกแจ็คพอตเลยทีเดียว คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ ผมรู้สึกว่าซัปโปโรตอนนี้เต็มไปด้วยผู้เล่นที่ฟอร์มเข้าฝักจริงๆ โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติอย่างชนาธิป โลเปส เจโบ ลูคัส ซุงยุน มินแต ล้วนใช้ประโยชน์จากคุณลักษณะของพวกเขาได้เป็นอย่างดี ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ มิชาเป็นโค้ชที่ดีมาก ผมอยากจะขอบคุณที่เลือกซัปโปโร แน่นอนว่าเกมที่เจอกับอิวาตะ เราจะยังคงคอยเชียร์พวกคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณเปโตรซังได้ข่าวว่านิชิโนะจะไปที่เมืองไทย ฉะนั้นเปโตรวิสจะไม่ไปที่เมืองไทยแน่นอน ขอบคุณมิชา ขอบคุณซัปโปโร คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประตูของมูซาชิวันนี้ ว้าว มันสุดเจ๋ง การจ่ายบอลของชนาธิปมันเป็นไอเดียที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำแล้วก็ความเร็ว ต้องยอมรับว่านี่คือนักเตะที่ดีจริงๆ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ พวกเขาจะช่วยยกศักยภาพของทีมชาติไทย ชนาธิปแล้วก็ธีราทรต่างก็อยู่ในทีมกลุ่มหัวตารางเจลีก ความรู้แล้วก็ประสบการณ์พวกเขาจะนำกลับไปต่อยอด ในวันที่ต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น ในการแข่งขันระดับทีมชาติ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ สิ่งที่จะทำให้ชนาธิปไม่ต้องได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ดี นั่นก็คือการนำเขาไปเปลี่ยนทรงผมซะ ให้เขาตัดทรงผมสกินเฮด เหมือนเมื่อฤดูกาลก่อน คือมันช่วยได้จริงๆนะ ขอบอก <laughs> และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากที่ได้ชมฟอร์มของเจ้าเจชนาธิปที่เจ้าตัวนั้น